10 ปีอาบน้ำบ่หนาว 20 ปีเกี้ยวสาวบ่เบื่อ 30 ปีเสือสู้ทุกท่า 40 ปีทำงานเหมือนฟ้าผ่า 50 ปีไปนากลับมาทอดหุย 60 ปีเป่าครุยบ่ดัง 70 ปีเดินบ่ตรงทาง 80 ปีลงเฮือนบ่ได้ 90 ปี ขี้ไหลบ่ฮู้ 100 ปี ไข้ก็ตายบอกไข้ก็ตาย ผมจำความได้ตอนนั้นไปอยู่ที่วัด บนฝากุฏิของหลวงพ่อ ก็มีคำเขียนไว้อย่างนี้นะฮะผมก็พยายามท่องจำแล้วก็ ท่องจำมาทุกวันทุกวันจนกระทั่งจำมาถึงเวลานี้ อีกภาพหนึ่งก็คือภาพของคนที่เริ่มต้นจากมีลักษณะเหมือนลิงนะครับที่อาจจะหาอาหารหากินโดยการล่าสัตว์ป่าหรือว่าหาของในป่ามากินแล้วก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาจากการเป็นคนที่ หลังค่อมเหมือนกับลิงนะครับค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเป็นภาพจำที่ผมเห็นการแบกหอกแบก ไม้นะฮะแบกสิ่งที่ จะเป็นการนำไป ล่าสัตว์หรือว่าหาสิ่งของที่จะมาเป็นสิ่งที่จะมาประทังชีวิตจนกระทั่งถึงขั้นตอนมาสวมใส่ ปกปิดร่างกายด้วยใบไม้แล้วก็มาพัฒนาเป็นผ้าฝ้ายเป็นชุดแต่งกายแล้วก็มาหิ้วกระเป๋าเจมบอนนะครับเดินมาในเมืองที่เป็นธุรกิจใหญ่โตเหมือนอย่างที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับนั่นก็คือภาพจำที่ผมเห็นมาว่าการที่พวกเรามีวิวัฒนาการมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ที่เราเคยเล่าเรียนมานั้นครับก็เป็นสิ่งที่เป็นประสบการณ์ที่ <coughs> เราผ่านช่วงสำคัญสำคัญของชีวิตมานะครับตั้งแต่หลายร้อยหลายพันปีมาจนถึงเวลานี้ไม่น่าเชื่อว่าเราจะต้องมาเจอกับวิกฤตเหตุการณ์ที่ ถ้าพูดกันแล้วก็เหมือนหนึ่งว่าเป็นการพูดไม่ใช่ความจริงหรือว่าพูดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เมื่อหลายปีหรือว่าเมื่อก่อนหน้านี้หรือแม้แต่ก่อน สิ้นปี 2562 ที่ผ่านมาถ้าหากว่าใครบางคนบอกว่า หลังจากนี้จะมีการปิดวัดปิดโบสถ์ปิดวิหารนะครับ ปิดมัสยิดนะฮะปิดสถานที่ทางด้านศาสนานะฮะงดเว้นให้ไม่ให้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆงดเว้นไม่ให้มีการเฉลิมฉลองพบปะสังสรรค์นะไปเที่ยวไปกินไปเล่นหรือว่าเข้าวัดเข้าวาหรือแม้แต่ <coughs> การที่จะไป ปาร์ตี้ไปชุมนุมกันนะครับ <coughs> ถ้าเราพูดกันก่อนหน้านี้นะครับอาจจะไม่มีใครเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้แต่ณเวลานี้ทุกท่านครับเป็นไปตามคำทำนายหรือเปล่าเราต้องไปค้นหาว่าสิ่งที่ ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ รุ่นปู่รุ่นทวดของเรานะครับหรือว่าแม้แต่ในคัมภีร์ไบเบิลนะฮะใน คัมภีร์พระพุทธศาสนานะครับหรือว่าศาสนาอื่นๆก็ได้มีการเขียนได้มีการพูดมีการบอกเอาไว้แม้แต่คนสำคัญสำคัญของโลกนะฮะอย่างเช่นบิลเกตนะครับหรือว่าใครก็ตามที่ เคยนะฮะได้พูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของโลกนะฮะชนิดที่ว่าไม่ต้องการให้มีผู้คนอยู่ในเมืองนะครับจะต้องเป็นเมืองร้างนะครับคำพูดคำหนึ่งที่เราเคยได้ยินคำว่า shutdown นะ shutdown กรุงเทพ shutdown ประเทศไทยเราดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงนะครับทำไมจะต้องเป็นไปอย่างนั้นมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงก็คนเราจะต้องอยู่ต้องกินต้องเดินทางนะเป็นไปได้ยังไงแต่ตอนนี้เป็นไปแล้วนะครับเห็นภาพชัดใช่ไหมครับว่าไอ้ความไม่แน่นอนก็คือความไม่แน่นอนสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับเหมือนดังคำที่ผมนำมาพูดเมื่อตอนต้นรายการว่า10 ปีอาบน้ำบ่อหนาวนั้นตอนนั้นเนี่ยเราก็สนุกสนานรื่นเริงนะครับไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับมีความสุขกับการกระโดดโลดเต้นนะครับน้ำในคลองนะฮะก็กระโดดเล่นกันอย่างสนุกสนานนะครับผมก็เคยผ่านวิกฤตเหตุการณ์ตรงนั้นมานะฮะก็มีความสุขครับได้กระโดดลงน้ำลำคลองนะครับ <coughs> ปีนโหน กิ่งต้นไม้ใหญ่ๆโยนตัวลงมาด้วยความสุขนะฮะหารู้ไหมว่า สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับ <coughs> เป็นความทุกข์ยากของคุณพ่อคุณแม่นะครับของพี่น้องที่มีชีวิตอยู่ในยุคนั้นนะครับพอมาถึง20 ปีเราก็เที่ยวหัวหกก้นขวิดนะครับไปที่นั่นที่นี่เพื่อที่จะ ได้หาประสบการณ์กับตัวเองโดยเฉพาะการไปจีบสาวนะครับก็เรียกว่าเกี้ยวสาวบ่อเบื่อเนี่ยนะฮะก็คือ เรียกว่าเห็น สาวสวยเห็นหนุ่มหล่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ทุกคนก็จะให้ความสนใจให้ความ ติดตามนะครับ 30 ปีเราเริ่มที่จะเริ่มทำงานนะครับก็บางคนก็จะเริ่มมีครอบครัวนะครับ <coughs> พยายามที่จะคิดหาวิธีการที่ตนเองจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้อย่างไรนะครับทำงานที่มั่นคงไม่มั่นคงอย่างไรพอ40 ปี 50 ปีก็ทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำนะครับบางทีก็ ข้ามวันข้ามคืนนะครับเพื่อที่จะต่อยอดชีวิตของตนเองนะครับบางทีลืมครอบครัวไปด้วยซ้ำไปนะครับไปข้างหน้าเลยเถิดไปเลยก็มีนะครับ แต่ว่าพอถึงวัย 50-60 ปีแล้วเนี่ยเราจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่าร่างกายเราเริ่มถดถอยนะฮะเริ่มที่จะต้องทำยังไงให้ตัวเองนั้นมี สุขภาพที่ดีนะครับทำยังไงที่จะให้ตัวเองนี้แข็งแรงนะครับพอถึงเวลา 60-70 ปีเนี่ยเป่าขลุ่ยบ่ดังหมายความว่าพลังภายในของร่างกายเราเนี่ยเริ่มถดถอยเริ่มน้อยลงนะครับเพราะว่าอวัยวะภายในของเราเนี่ยนะครับ มีความเสื่อมเป็นเรื่องธรรมดานะครับพอ70 ปี 80 ปีเนี่ยเราเดินไม่ตรงทางหรือเราจะขึ้นจะลงในที่สูงที่ต่ำเนี่ยค่อนข้างยากนะฮะพอ90 ปีเนี่ยนะครับเราการกินการ เอาออกเอาเข้าในร่างกายเราเนี่ยค่อนข้างยากลำบากเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยนะฮะจะมี ความเปลี่ยนแปลงไปอย่างชนิดที่ว่าพลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะครับเคยหนุ่มเคยแข็งแรงอย่างไรก็จะทรุดโทรมไปตามวัยตามเวลานะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่า100 ปีนั้น อยู่ก็เหมือนไม่อยู่นะครับไข้ไม่ไข้ก็ตายไม่ไข้ก็ตายนะครับซึ่งแต่แน่นอนตอนนี้วิวัฒนาการของโลกได้เปลี่ยนแปลงไปเราอาจจะมีการทำอย่างไรให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นอายุวัย 50-60 ปียังดูเหมือน 30-40 ปีอยู่ก็ได้นะครับโดยการดูแลตัวเองให้ดีๆหาอาหารหาวิตามินนะครับหาการออกกำลังกายที่จะทำให้เราสามารถที่จะ ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนะฮะเวลานี้เราอยู่ในช่วงวิกฤตของไวรัสโควิด -19 นะครับเราจะทำยังไงที่จะป้องกันตัวเองไม่ให้ไปสัมผัสกับผู้ที่มีเชื้อหรือว่าตัวเราไม่รู้ตัวว่าเรามีเชื้อหรือเปล่าที่จะไปแพร่กระจายให้คนอื่นก็คือใช้วิธีการ distancing ก็คือ physical distancing ก็คือตัวเราเนี่ยนะไม่ให้ไปใกล้ชิดไม่ให้ไปสัมผัสใครนะครับไม่ใช่ social distancing อย่างที่เรา พูดคุยกันหรือเข้าใจกันนะ social distancing นั่นหมายความว่าเป็นความหมายกว้างๆหมายความว่าไม่ให้ไปรวมกลุ่มรวมหมู่กันนะครับจริงๆแล้วเราสามารถที่จะติดต่อกันได้ทางโลกออนไลน์นะครับก็มีสื่อต่างๆที่พร้อมที่จะทำยังไงให้เราได้ติดต่อกันได้นะครับก็นำมาพูดคุยกับทุกท่านเพื่อเป็นการเตือนเพื่อเป็นการสะกิดเพื่อเป็นการทำอย่างไรที่เราจะต่อยอดไปด้วยกันได้นะครับผมมีโครงการที่จะทำเป็นกองทุนเพื่อที่จะนำเงินก้อนเนี่ยนะครับมาสร้างเป็นคอมเพล็กซ์มาสร้างเป็นสถานที่ที่จะทำไว้เพื่อรักษาหรือดูแลผู้ป่วยไวรัสโควิดหรือว่าบริบาลผู้สูงวัยในอนาคตนะผมเป็นคนหนึ่งนะครับในอนาคตก็คงจะอยู่ในสถานที่นั้นในอีก 20-30 ปีข้างหน้า คอมเพล็กซ์ตรงนั้นจะมีความพร้อมทั้งในการดูแลทั้งหมดของ ผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่กำลังป่วยหรือผู้ที่ หายดีแล้วแล้วก็จะมาช่วยกันทำงานในที่นั้นหรือว่าแม้แต่ผู้สูงวัยที่จะต้องได้รับการดูแลเป็นกรณีพิเศษจะมีบุคลากรทางการแพทย์หรือว่ามีระบบระเบียบอะไรที่จะมารองรับเหมือนอย่างเป็นเมืองที่พวกเราจะมีความสุขอยู่ร่วมกันอย่าลืมติดตามผมนะครับพลศรีวงศ์วรรณ 0863992501 แล้วเราจะพบกันในโอกาสต่อๆไปสวัสดีครับ